อุ้ยโดดออกโอ้โห มาแล้วมาแล้วปลาฝูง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 โอ้โหโอ้โห โอ้โหอีกฝูงแล้วครับอีกฝูงแล้วครับอีกฝูงแล้วครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ วันนี้มาหลุดเสียนย้อถ่ายเขื่อนครับมื้อนี้ แล่นหาน้ำมากเครื่องมือครับมาฮอดนี่เที่ยง กินข้าวเสร็จเที่ยงพอดีครับ เบิ่งสิหมานบ่หมานมื้อนี้ยกย้อเครื่องมือสิได้ปลาบ่ตอนนี้ก็เริ่ม เห็นได้จับปลาขาวนะครับขาหัวแข็งปลาสร้อย เป็นจังใดมันลุ้นกัน
รถต้นเดือนนี้ที่เขาว่า
เออ จะมาบนหอดเนาะ
อาทิตย์นึงเลยอ่ะ
อืม
ได้เก่าอ่ะ อันนี้ก็ได้ละสองมือสามมือแล้วเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยมื้อนี้ยี่สิบเอ็ดนี่ก็ได้สองมือแล้วเนี่ย
โอ้
สองมือสาม
อืมโดดนี่เฮ้ยอู้อู้ อุ้ยจักจัก ตาตื่นตาตื่นใจเนี่ยเว้ยเต้นจักจัก ขาวหัวแข็งครับ บางเขตก็เอิ้นปลาขาวมดแล้วแต่ที่เอิ้นเอิ้นเอิ้นกัน ปลาสร้อยปลากระบอกสร้อยกระบอกก็เอิ้นครับ บ้านเอิ้นปลาหัวแข็ง
แต่นี้หน่อยนี่แหละ
อืมโดดแล้วมาอีกแล้ว สองตัว เอายอกเส้นหน่อยจุ เอออู้โดดอู้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วสามตัวสามตัว
บนมาติดเจออีก
อืมอืม หนึ่งตัว อืมอืมอืมเอ้ยมาแล้วอุ้ยตะเพียนยังมีตะเพียนยังมีตะเพียน เพียน อืม
เอาไปปิ้งเมื่อไหร่
อืม อู้โดดสูงครับ
ไม่กินยาก
นักกระโดดสูงแห่งลุ่มน้ำ อืมอืมอืมมาแล้วปลานิลปลานิล ไม่ใช่หมอคางดำนะครับปลานิล ปลานิลแท้ๆเลย อืมอืมอืม ปางไฟลามบ่ ใครอยู่ด้วยเนาะไฟลามเนาะ ปองแป้งอยู่ อู้โดดออก อู้ เหลือไหมโอ้ปลากระเป๋า <laughs> มาคูเลยปลากระเป๋า โอ้คุยลามตอนนี้ได้ร้อนเกาะเงือกอันเดียว ตรงแต่งตรงแต่งมานะคุยลามครับ ปลาคุยลาม เกาะเงือก
โสดแท้
ปลากระเป้าคู่เลยครับปลากระเป้า ลงลงแล้วนะ มาเดี๋ยวป่าเย่เว้ย ศูนย์ยอสำดัว ยุบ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  คุยลาม อืมโดด โอ้ ตัวน้อยๆออกมาเป็นฝูง อืมอืมอืมโดด สองตัวครับ อืมอืม เพียนตะเพียน อืม ตัว เก็บปลาละตัวสองตัวครับ ไปเรื่อยๆอู้โดด เหลือไหม ตัว อืมอืม โอ้โดด เอ้ย ตัวเดียวโดดไปโดดมา
ตัวเดียวตัวเดียว
อืม กระเป๋าเลย ก็ไปใส่ได้กระเป๋าตัวนี้
ไปเลยเด้อ
วางมัน บ้านมันอยู่นี่ ปากกระเป๋า
เปลี่ยนปาก
ตะเพียนครับถึงไต่ เกาะคีบหลัง ตะเพียน อยู่เด้ปลาขาวแนวอยู่นั่นนะ ที่เขาพ่อวันเนี่ย เห็นบ่ เก็ดน้อยๆนะ อืมอืม ปลาอะไรตะเพียน โอ้ อืมอืมอืม โอ้สองตัวครับสองตัว ถึงเรื่อยๆครับตอนนี้ถึงเรื่อยๆอยู่ แถบสุบาทแล้วครับบาทละโตสองตัว สอยปลาขาว เลยจับ น้ำกับเพิ่มหลายครับพอได้มาโดนเกือบสองอาทิตย์ อืมปลาฝูงจู้เลาะไข่ ปลากุลามเดินมันบ่ หมุนตาอยู่ อืม อืม เกาะดิ อืมอืม อืมสองตัวซุนแห้งทีละ โอ้ โอ้ สามตัวครับ ขาวปลาขาว สร้อย ปิดเบิดละ อ๋อถุงมือนี่ผมจุ อืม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  มาแล้วครับมาแล้วครับสองตัวนี้ หันย้อขึ้นโคกเลยจุ้ย สองตัวนะเอาได้บ่ มุดลงไต่วางทับป่า วางย้อทับป่า โอ้ยโดดออกโอ้ มาแล้วมาแล้วปลาฝูงปลาฝูงปลาฝูงปลาปลาฝูงครับปลาฝูง โอ้ มาแล้วครับปลาฝูงประเดิมฝูงแรกเลยครับ สอยปลาขาวครับ ได้แล้วหนึ่งฝูงครับวันนี้
ฝนบ่ตก
หนึ่งตัวครับ อืม อืมอืม ซอยปลาซอยขาว เอาหัวแข็งครับ ขาวมุน เป็นคือกันแต่ละถิ่น อืมโดดโดดโอ้ยมาแล้วมาแล้วฝูงมาแล้วฝูงมาแล้วครับฝูงมาแล้วครับฝูงที่สอง ฝูงที่สอง จัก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  น้ำหมากหวานนี่ถือยังสี่ยังว่าคือนะ เป็นฝูงมาสี่คือนะเว้ย นี่ยัง สองเทียสามเทียกับบ่ได้พอตุ วันนี้ไปน้ำหมากมาครับบ่ถือ เลยมา วันนี้มาน้ำนิ่ง มาอยู่ โอ้โอ้ อุ้ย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 ฝูงกับฝูงฝูง ฝูงฝูงอีกแล้วฝูงที่สามฝูงที่สาม ฝูงที่สาม ฝูง ตัวเดียว โดดออก ออกเป็นหนึ่ง เกาะไม่เลย อืม ต้น สี่ตัวอ่ะรอดซ้ำ อุ้ยโดดออกอุ้ยสอง เออ ตัวเดียว ตักกระโดดแห่งลุ่มน้ำครับปลาคาหัวแข็ง อืม โดดออกเบิดโดดออกเบิดโดดออกเบิด โดดออกเบิดโดดออกเบิดเหลือตัว โอ้ โดดออกไปหลายว่า ขาเนาะครับ เหลืออยู่ห้าตัว อืมโดด เหลือป่ะ โอ้ตัวเดียว โดดไปโดดมานึกว่าจะหลายตัว ขาหัวแข็งครับโดดดี ฮะฮะฮะโดด โอ้ย โดดออกหมด ตัวนี้สำนะ เหลือสองตัว ยักยักยักว่าจะฝูงอีกเว้ย อืมโอ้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  โอ้โอ้อีกฝูงแล้วครับอีกฝูงแล้วครับอีกฝูงแล้วครับ จากจากเลยบาทนี้เป็นโลครับบาทนี้เป็นโลรอบนี้เป็นโลเลย มาเป็นฝูงครับ เจอฝูงหลายฝูงแล้วครับวันนี้ จากจากเลยครับ โอ้มาอีกแล้วอู้แตกแล้วอุ้ยออกโอ้ยออกเบิด เหลืออยู่ห้าหกตัวครับ ออก